โอเคน่าจะประมาณ5นาทีแล้วนะผมเปิดทิ้งไว้อย่างนี้ยังไม่ อะไรเลย สตาร์ทชึ่งติดเลยนะครับ ชึ่งติดเลยโอ้ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศร้อนเล็กน้อย ให้ฟังเสียงเครื่องครับเสียงเครื่อง ก็เรียบดีนะครับ น่าจะโอเค เดี๋ยวไปขี่วนสนามกอล์ฟสักรอบหนึ่งนะ ขอบคุณครับ ท้องฟ้าสวยเชียวครับวันนี้ เดี๋ยวดูความเร็วปกติเบาดับนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้10นิดๆเงี้ยอันนี้นิ่งเนี่ยนิ่งนะผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจาก แบตเตอรี่เริ่ม ไม่เสถียรด้วยหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับความเร็วประมาณนี้เบาดับ จะมีอาการเบาดับ ประมาณ10กว่า อันนี้ก็คือ ปลด คันเร่งไม่ได้เปิดคันเร่งเลยนะแล้วก็ ดูนะครับว่าจะเบาดับไหมก็14 13ไม่รู้ว่าเบาดับส่วนหนึ่งเป็นเพราะ แบตเตอรี่หรือเปล่านะ เนี่ยฮะ9 8 7ก็ นิ่งนะฮะ นิ่งดี โอเค เดี๋ยวผมจะ ดับเครื่องแล้วก็ สตาร์ทใหม่ ดับเครื่องนะครับแล้วก็จะสตาร์ทใหม่ เราก็จะลองขับแบบที่ มันเหมือนมันมีอาการเบาดับ ตอนนั้นก็คือเราขับมาแล้วเราก็ลดความเร็ว เหลือสัก10เหลือสัก10กว่าๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะเบาดับมีอาการเบาดับ โอเคสตาร์ทติดง่ายฮะไม่มีอะไร ขับไป โอเคเดี๋ยวมาถึงตรงนี้เราจะลดความเร็วนะครับ ขึ้น ลดความเร็วแบบ เดี๋ยวต้องเปิดความเร็วนิดนึงพอดีมันขึ้นหน่อยเดี๋ยว นะครับปกติที่ถ้าอย่างเงี้ยปกติจะเบาดับแล้วนะครับเรียบร้อยไปแล้ว นะฮะ ผมว่าแบตเตอรี่มีส่วนเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะนี่ครับไม่มีอาการเบาดับเลย เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะลดความเร็ว จะลด ความเร็วเพื่อ ลดความเร็วเพื่อหาจังหวะเบาดับ นะครับ นี่นะฮะเนี่ยฮะ10 กว่านะไม่ดับแล้วนะไม่ดับแล้ว ปกติผมนี่ดับนะครับจะดับความเร็วประมาณนี้คือยังไงก็มี เบาดับ อันนี้จะถ่ายแบบยาวๆต่อเนื่องไปเลยนะครับ จะลองอีก โอเคเราจะเลี้ยวตรงนี้นะ เนี่ยครับ10 กว่า ถ้าเบาดับมันจะดับประมาณ ความเร็วประมาณนี้10 นิดๆอย่างเงี้ยจะดับละ เนี่ยครับ ถ้าปล่อยคันเร่งสุดอย่างเงี้ย โอกาสดับสูงมากเลยนะครับสูงเลยเนี่ยคันเร่งไม่ได้ แตะเลยนะ เนี่ยครับ11 10อย่างเงี้ยไม่ดับนะครับ จะเปลี่ยน โอเค นี่ครับ เนี่ย7 8อย่างเงี้ย เนี่ยโอกาสดับสูงมาก เปลี่ยนหน้าจอกัน โชว์เซ็นเซอร์ลมยางหน่อย อันนี้ผมปรับ จาก 1,300 มาเป็น 1,500 นะครับผมใช้ซอฟต์แวร์ปรับ ให้มันสูงกว่านิดนึง ประมาณ200นะครับให้ รอบสูงขึ้นมานิดนึง โอเค นี่ครับไม่เบาดับนะครับไม่มีอาการเบาดับเลย ปกติเบาดับส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เราผ่อนคันเร่งนะครับพอเราผ่อนคันเร่งแล้ว ไม่ได้เบรกนะครับไม่ได้เบรก มันจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้เบรกนะครับส่วนใหญ่จะเป็น อาการเบาดับจะเกิดช่วงนั้น ขับมาดีๆนะครับแล้วก็ บางครั้งก็เบรกก็มีครับเวลาเรา มาถึงตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงไฟแดงเงี้ยเราก็เบรกเงี้ย แล้ว มันก็ดับดื้อๆเลย เดี๋ยวผม โอเคลดความเร็วครับแบบว่า โอเค นี่จนสะอึกนะครับจนมันสะอึก ก็ยังไม่ดับนะครับ เนี่ยอาการจะมีอาการคล้ายๆกับมันจะมีอาการสะอึกนิดๆอ่ะมันก็จะดับแล้วครับ แต่เนี้ย ตั้งแต่เปลี่ยนแบตมายังไม่เจอเลยนะครับ อาการเบาดับ โอเคลากกันยาวๆนะครับ10 กว่านาทีละ ทีนี้ผมจะลองไปตรง ถนนกรวดนะครับมันชอบดับด้วยถนนตรงที่มีกรวดมีอะไรเงี้ย traction control ตัดปุ๊บ มันก็จะดับ นะครับ เราจะลองไปตรง ที่มีทางกรวดแล้วก็ความเร็วต่ำๆนะครับ เนี่ยครับ อาการแบบนี้ ถ้าดับมันดับไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ดับแล้วสตาร์ทใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทนะครับ ก็ติด สบายๆเลยนะ รอบก็จะอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 นิดๆ 1,500 ไม่เกิน 1,600 นะครับผม ใช้ซอฟต์แวร์ปรับนะครับให้อยู่ที่ 1,500 ไม่เกิน 1,600 ในทางที่เป็นกรวดนะครับลองดู ก็ปกตินะครับไม่ดับเลย traction control ทำงานนะครับ มีการตัด แต่ต้องบอกก่อนนะครับรถคันนี้ทำ Dynamic Upgrade แล้วนะครับ ระบบ Traction Control ทำงานก็จะทำให้ มันทำงานได้ดีกว่าเดิมนะครับมันตัดไม่เสีย อาการนะครับ ไม่เหมือน รถเดิมๆรถเดิมๆจะมีอาการ ตัดแล้วแบบรถเสียทรงนะครับเสียทรงเสียอาการ เราก็ถ่ายกันมาแบบลากยาว15นาทีนะฮะ เดี๋ยว ลดความเร็วลงนะครับดูว่าจะมี เนี่ยครับอาการสะอึกสะอึกอย่างเงี้ยจะดับแล้วนะครับที่ผ่านมาก็จะดับเลยจะดับประมาณนี้แหละ แต่นี่คือไม่ดับแล้วไม่ดับเลยนะครับ โอ้ traction ทำงาน นี่ครับมีอาการสะอื้นเหมือนจะดับ แต่ไม่ดับนะครับไม่ดับ ลองดูอีกที เนี่ยปล่อยหมดปอกเลยนะฮะหมดปอกเลย ไม่ดับนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะ เบรกนะครับเบรกเพื่อให้ความเร็วมันต่ำ
ไม่มีให้วิวไปเลย
ก็ไม่ดับนะครับไม่ดับเลยนะยังไม่มีอาการเบาดับให้เห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึง จะเบรกหรือว่า เราจะผ่อนคันเร่ง นะครับมันก็ คือไม่ดับนะครับไม่มีอาการดับ โอเค เนี่ยบางทีปล่อยไหลอย่างเงี้ยนะครับดับเฉยเลย เนี่ยครับปล่อยไหลอย่างเงี้ยบางทีก็ดับเฉยๆดับดื้อๆ ตอนนี้มา20นาทีแล้วยังไม่มีอาการ เอาเบรกนะครับเบรกหนักๆเลยโอเค ไม่ดับนะ ไม่ดับเลย ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ยังไม่ นะครับมีอาการ สะอึกแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือดับไปแล้วมันไม่เชิงสะอึกครับมันเป็นการแบบ กระเสากระเสานิดๆ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือของผมว่าดับ ก็อาจจะสันนิษฐานได้ส่วนหนึ่งก็คือ การที่ไฟมันไม่เรียบแบตเริ่มเสื่อมคุณภาพก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอาการเบาดับได้ด้วยเหมือนกันสาเหตุของเบาดับได้เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้คือแบตใหม่กิ๊กๆเลยนะครับ ก็ อาการแบบ พอเราลดความเร็ว หรือว่าเราเบรกหนักๆปึ๊บ นะครับเบรกหนักๆ ก็เบาดับได้ ขอบคุณครับ เนี่ยครับผมจะเบาดับประจำตรงนี้ตรงเข้ามา ใกล้จะหยุดรถ โอเค ไม่มีเบาดับนะครับ